ผู้ใดต้องการอยากเปลี่ยนรูปอันน่ะโปรไฟล์ของ BCEL One บ่เนาะรูปตัวที่มันขี้ลายๆนี่นะเอออยากเปลี่ยนใส่รูปใหม่ที่มันแบบหล่อเอองามแบบนี้เนาะอ่ะเบิ่งคลิปข่อยให้จบเด้อเนาะมื้อนี้ข่อยมีวิธีมาแนะนำว่าเฮาสิเปลี่ยนกันจังใดอ่ะไปเบิ่งนำกันเลยบาย
Okay.
สบายดีเนาะสบายดีพี่น้องปองปายเจอกับผู้ค้าอีกแล้วเนาะเบาเปหรือว่าสันติสุขพลชาวนาทางช่องยูนี่ ยูทูบ เนาะอ่าบ่ได้มาพบมาพ้อกันแต่โดนเนาะสำหรับอ่าทาง YouTube โดยเฉพาะแม่นในช่องยูนี่ YouTube ของผู้ค้าเนาะเนื่องจากว่าข้าแต่ไปเหตุอื่นอ่าสำหรับมื้อนี้ผู้ค้ามีเทคนิคหรือว่ามีเคล็ดลับเนาะเกี่ยวกับการสร้างสื่อออนไลน์โดยเฉพาะแม่นมื้อนี้จะพาไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของอ่านะ BCEL One เนาะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ตัวนี้หลายคนก็จะเปลี่ยนกันมาแต่โดนแล้วแหละเนาะเพราะว่ารูปที่ทางระบบมัน select หรือว่ามันเลือกขึ้นให้ฮะมันรูปที่บ่งามเนาะเออหน้าบิดหน้าเบี้ยวเออแหล่แน่ดำน้ำกับปานนั้นเนาะอ่ะฉะนั้นแล้วมื้อนี้อ่าแอปเพิ่นมีการปรับปรุงมีการอ่านะพัฒนาขึ้นมาให้เราสามารถเปลี่ยนได้เนาะฉะนั้นแหละข่อยสิพาไปเบิ่งนำกันว่าเฮาสิเปลี่ยนได้อยู่บ่อนใดเนาะเอาไปเบิ่งนำกันเลยอ่ะโอเคเนาะเริ่มจากการจับโทรศัพท์ขึ้นมาเนาะโทรศัพท์ไผมันขึ้นมาเลยแล้วก็มาเปิดใส่อ่าแอป BCEL One นี้เนาะเออหลายคนก็มีกันแล้วอ่าเปิดเข้ามาเลยเปิดเข้ามาแล้วก็ล็อกอินเนาะล็อกอินตามขั้นตอนปกติเฮาหั่นแหละเนาะเออใส่อีเมลใส่รหัสเข้าไปเนาะอ่าข่อยขออนุญาตล็อกอินก่อนเด้อฮะโอเคเนาะหลังจากล็อกอินเข้ามาแล้วเออหน้าตามันก็สิเป็นแบบนี้เนาะอ่านี่แม่นหน้าตาปัจจุบันของ BCEL One บัดนี้เป้าหมายต่อไปคือเฮาอยากเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เนาะเออหลายคนก็สิเห็นอันนั้นนะใส่ละรูปโปรไฟล์ตัวตัวปัจจุบันของข่อยนี่เออเป็นรูปโปรไฟล์ที่ระบบมันเซตขึ้นมาให้เนาะตั้งแต่สมัยลงทะเบียนทำอิฐมันให้อ้าปากเห็นบ่เอออ้าปากซ้ายขวาอีหยังต่างๆเนาะแล้วสุดท้ายมันก็สุ่มเอารูปของเฮาที่ในอยู่ในมุมตรงหั่นน่ะเออมาเป็นรูปโปรไฟล์ซึ่งตัวนี้มันบ่งามเนาะเกือบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่นเป็นรูปที่บ่งามอ่ะฉะนั้นแล้วเฮาอยากเปลี่ยนใหม่เฮาเฮ็ดจังไดเนาะเข้ามาบ่อนนี้เด้ออ่าเข้ามาบ่อนคำว่าแก้ไขหลายคนก็สิเห็นเนาะบ่อนว่าแก้ไขอยู่นี่เนาะอ่านี่คำว่าแก้ไขเนาะติ๊กเข้าไปนี่นี่เลยเนาะติ๊กเข้าไปบ่อนว่าแก้ไขนี้แล้วมันก็สิมีแบบนี้ขึ้นมาเนาะสำหรับขั้นตอนต่อไปคือกดคำว่าอ่าเลือกรูปภาพเนาะอ่าบ่อนใดว่าตีบ่อนนี้เด้อเนาะเลือกรูปภาพอ่าติ๊กเข้านี้เลยเนาะติ๊กเข้านี้อ่าเลือกรูปภาพนี้ ອ່າ ເລືອກຮູບພາບ ແລ້ວມັນກໍຈະລິງໄປຫາບ່ອນເກັບຮູບພາບຢູ່ໃນໂທລະສັບຂອງຂອງເຮົາເນາະ ອ່າ ຢູ່ໃນແກນ ແກລເລີຣີນີ້ ອ່າ ຫຼືວ່າໃນຄັງຮູບພາບນີ້ເນາະ ເຮົາມາຕິກເຂົ້າໃນນີ້ເລີຍເນາະ ຄັງຮູບພາບນີ້ ຫຼືເຮົາຊິຖ່າຍໃໝ່ກໍໄດ້ເນາະ ກົດໃສ່ຄຳວ່າ Open Camera ເນາະ ແຕ່ວ່າທາງທີ່ດີຢາກໃຫ້ຕຽມຮູບໄວ້ແລ້ວ ຢາກໃຫ້ຕຽມຮູບໄວ້ກ່ອນເນາະ ມັນຈຶ່ງຊິສະດວກນະ ອ່າ ສຳລັບຂ້ອຍຂ້ອຍຕິກເຂົ້ານີ້ເລີຍເນາະ ເພື່ອຊິລິງໄປຫາຮູບ ອ່າ ສຳລັບຮູບຂ້ອຍກຽມໄວ້ແລ້ວຢູ່ໃນໂຟນເດີຕົວນີ້ເນາະ ອ່າ ຂ້ອຍຊິເລືອກເອົາຮູບໂຕຕົວນີ້ແທນເນາະ ໂອເຄ ຕິກໃສ່ເລີຍເນາະ ເຮົາຕ້ອງການຮູບຕົວໃດເຮົາຕິກໃສ່ເລີຍເນາະ ຊິເປັນຮູບລູກຮູບຮູບທີ່ເຮົາຖ່າຍກັບຄອບຄົວ ຫຼືວ່າຖ່າຍແນວໃດກໍຕາມແຕ່ເລືອກເຂົ້າມາໃນນີ້ໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າ ອ່າ ຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ກຽມໄວ້ກ່ອນຈະເປັນການດີເນາະ ອ່າ ສຳລັບຮູບໃໝ່ແນ່ນອນເນາະ ເຊື່ອວ່າເປັນຮູບທີ່ງາມກວ່າເກົ່າ ຫຼັງຈາກເລືອກມາແລ້ວ ກົດບັນທຶກບັດນີ້ເນາະ ອ່າ ກົດບັນທຶກໃສ່ໃນນີ້ເດີ້ ອ່າ ກົດບັນທຶກເລີຍ ກົດບັນທຶກປຶບ ອ່າ ແລ້ວມັນກໍຈະໄດ້ຮູບໂປຣໄຟລ໌ໃໝ່ຂຶ້ນມາເລີຍ ເຫັນບໍ່ເນາະ ອ່າ ນີ້ແມ່ນຮູບໃໝ່ ເນີ້ຍເນີ້ຍເນີ້ຍຮູບໃໝ່ນີ້ ຫຼໍ່ຄັກບໍ່ ທຽບໃສ່ກັບຕົວເກົ່າເມື່ອກີ້ນີ້ຄົນລະເລື່ອງເນາະ ອ່າ ຫຼັງຈາກວ່າເຮົາພໍໃຈກັບມັນແລ້ວກໍອອກໄປເລີຍເນາະ ບໍ່ໄດ້ມີບັນຫາຫຍັງ ກໍຖືວ່າຈົບສ່ຳນີ້ໄດ໋ ຂັ້ນຕອນງ່າຍໆເນາະ ຫຼືວ່າອີກບາງຄົນເນາະ ມີອີກບາງຄົນທີ່ວ່າບໍ່ຕ້ອງການຢາກໃຫ້ໂຊໃບໜ້າ ມັນກໍມີບ່ອນໃຫ້ເລືອກແບບນັ້ນເຊັ່ນກັນເນາະ ອ່ະ ກັບໄປບ່ອນແກ້ໄຂອີກບ່ອນໜຶ່ງເນາະ ຕິກໃສ່ບ່ອນແก้ໄຂເດີ້ ອ່າ ຕິກໃສ່ບ່ອນແກ້ໄຂປຶບ ແລ້ວ ອ່າ ມັນຊິມີຄຳວ່າບໍ່ສະແດງໃບໜ້າ ເຫັນບໍ່ ເອີ ບໍ່ສະແດງຮູບເນາະ ເອີ ປະທານໂທດ ອ່າ ໃນນີ້ນະ ມັນຈະຂຽນຄຳວ່າບໍ່ສະແດງຮູບເນາະ ເຮົາຕິກໃສ່ນີ້ປຶບ ມັນກໍຈະບໍ່ບໍ່ມີຮູບຂຶ້ນມາເລີຍນະ ອ່ະ ລອງເບິ່ງໄດ້ ອ່າ ມັນກໍຈະບໍ່ມີຮູບໃນໂປຣໄຟລ໌ເຮົາ ບາງຄົນບໍ່ຢາກໂຊໜ້າເຈົ້າຂອງຈັ່ງຊີ້ ຫາກະຕິກໃສ່ແບບນີ້ໄດ້ ແລ້ວກໍກົດບັນທຶກເນາະ ມັນກໍຈະບໍ່ສະແດງໃບໜ້າຂຶ້ນມາເນາະ ແຕ່ສຳລັບຂ້ອຍຈະເລືອກໃສ່ຮູບພາບເນາະ ຂ້ອຍຈະເລືອກຮູບທີ່ຂ້ອຍເລືອກມາແລ້ວ ອ່າ ຄືຮູບນີ້ເນາະ ອ່າ ກໍຄືວ່າກົດບັນທຶກເຂົ້າໄປກໍຖືວ່າຈົບ ຫຼືຊິ ອ່າ ໃສ່ຮູບທີ່ມັນໃສ່ມາກໍໄດ້ ອ່ະ ກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ສອນເລື່ອງການປ່ຽນຮູບໂປຣໄຟລ໌ວ່າຊັ້ນຊະ ກໍສ່ຳນີ້ເນາະ ເຄັດລັບງ່າຍໆ ເມື່ອກ່ອນມັນມັນບໍ່ສາມາດປ່ຽນໄດ້ເນາະ ແຕ່ດຽວນີ້ມັນສາມາດປ່ຽນໄດ້ແລ້ວ ອັນຖືວ່າເປັນອັນນ່າຮູບແບບໃໝ່ ຫຼືວ່າການພັດທະນາແອັບຂອງອ່າທາງທະນາຄານການຄ້າຕ່າງປະເທດເນາະ ອ່ະ ກໍສຳລັບມື້ນີ້ ຂໍຈົບສ່ຳນີ້ໄວ້ຊະກ່ອນເນາະ ເອີ ຕິດຕາມນຳກັນວ່າມື້ໜ້າຂ້ອຍຊິມີຄລິບ ຫຼືວ່າມີເຄັດລັບດີໆອັນໃດມາຝາກມາຕ້ອນອ່າພີ່ໆນ້ອງໆເຮົາເນາະ ເອີແນວໃດກໍຕາມແຕ່ຂໍບອກຂອບໃຈສຳລັບການຮັບເບິ່ງຮັບຊົມແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະ ລົບກວນອັນນ່າໄປກົດ Subscribe ຫຼືວ່າກົດ Subscribe ทางช่อง YouTube เนาะ แล้วก็กดอันน่ะ like กด Follow ทางอันน่ะ Facebook แฟนเพจของช่อง ຢູ່ນີ້ ยูทูบ ให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี.